ติดตามท่านรัฐมนตรีจิราพรไปบรูไนดารุสซาลามค่ะ 7 พฤษภาคม 2568 ที่กรุงบันดาเสรีเบกาวานบรูไนดารุสซาลามนะคะ นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะที่ท่านเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนไทย ไปประชุมรัฐมนตรีสารนิเทศอาเซียนครั้งที่ 17 ค่ะ แล้วก็ประชุมรัฐมนตรีสารนิเทศอาเซียน และประเทศคู่เจรจาครั้งที่ 8 ด้วย กิจกรรมจัด 7-8 พฤษภาคม 2568 นะคะ ภายใต้หัวข้อสื่อส่งเสริมความเข้าใจร่วมกัน การเปลี่ยนบทบาทของสื่อในการส่งเสริมความร่วมมือความเข้าใจซึ่งกันและกัน ก็แน่นอนว่าเน้นให้สื่อเนี่ยมีบทบาทในการส่งเสริมความเข้าใจความร่วมมือนะคะของภูมิภาคอาเซียน โดยมีนางสุฤทัยเลิศเกษมค่ะ ท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ มีนางสาวเพ็ญพิสุทธิ์จินตโสภณ เลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมด้วย นะคะในที่ประชุมได้รายงานเรื่องของผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนความร่วมมือ ด้านการสื่อสารระหว่างประเทศสมาชิก โดยนางสาวจิราพรสินธุไพรท่านรัฐมนตรีน้ำก็กล่าวถึงแนวทางในการส่งเสริมบทบาทด้านข้อมูลข่าวสารในอาเซียนอย่างสร้างสรรค์ รับผิดชอบมีจริยธรรม และยังคงมีเสรีภาพในการแสดงออกผ่านแนวคิด ACT นะคะได้แก่ A ก็คือ Accessible Media พัฒนาสื่อที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ทุกภาษาทุกวัยทุกชุมชน ซึ่งในไทยเองก็มีการผลิตรายการเนื้อหาเกี่ยวกับอาเซียนที่เป็นมิตรกับเยาวชน รวมถึงการผลิตรายการในภาษาท้องถิ่นทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ2นะคะ credible information เป็นการพัฒนาข้อมูลข่าวสารที่เชื่อถือได้ ส่งเสริมการรู้เท่าทันสื่อทั้งจากการผลิตการเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้องรวดเร็ว ส่งเสริมการรู้เท่าทันสื่อด้วยนะคะ ปลูกฝังให้ประชาชนเนี่ยรักการเรียนรู้รู้จักคิดวิเคราะห์แยกแยะให้เท่าทันข้อมูลข่าวสาร 3. Transformative Youth นะคะการพัฒนาการสื่อสารร่วมกับคนรุ่นใหม่อย่าง Gen Z Gen Alpha นะที่เป็นทั้งผู้ผลิตผู้บริโภค แล้วก็เป็นผู้แลกเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงสื่อในปัจจุบันและอนาคต ซึ่งไทยก็มีการจัดโครงการคือ New Gen Leader Camp โดยกรมประชาสัมพันธ์เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนเนี่ยเขาเข้าใจในเรื่องของแนวทางการสื่อสารอย่างเหมาะสม มีทักษะการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ รวมไปถึงมีความตระหนักรู้นะคะเป็นการตระหนักรู้อันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้าต่างๆ ที่เป็นอันตรายต่อเยาวชน นอกจากนี้ที่ประชุมเองมีการ ร่วมกันรับรองเอกสารผลลัพธ์การประชุม 3 ฉบับนะคะอย่างแรกฉบับแรกคือร่างปฏิญญาบันดาเสรีเบกาวัน ว่าด้วยความมุ่งมั่นของรัฐมนตรีสารนิเทศอาเซียนนะคะในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์สื่อและสารนิเทศ 2 คือร่างปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ว่าด้วยการใช้แพลตฟอร์มโซเชียลอย่างปลอดภัยมีความรับผิดชอบนะคะสำหรับอาเซียน และ 3 ค่ะเป็นร่างแถลงการร่วมการประชุมรัฐมนตรีสารนิเทศอาเซียนครั้งที่ 17 และการประชุมรัฐมนตรีสารนิเทศอาเซียนกับประเทศคู่เจรจาบวก 3 ครั้งที่ 8 ค่ะ